สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบเพิ่มประเด็นสำคัญคดีแตงโมขีดเส้นส่งกลับใน สิบห้า วันอัปเดตล่าสุดคดีแตงโมวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า สำนักงานอัยการสูงสุดแถลงข่าวความคืบหน้าคดีแตงโมนิดาตามที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ส่งสำนวนการสอบสวนคดีอาญาหมายเลข สองสามสี่ทับสองห้าหกห้า คดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาให้กับพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อพิจารณาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่ประชาชนตลอดจนสื่อมวลชนให้ความสนใจติดตามการนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องนั้นวันนี้นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้แถลงความคืบหน้าของคดีตลอดจนประเด็นที่เกี่ยวข้องที่สำคัญเพื่อทราบดังนี้หนึ่งคดีนี้เป็นคดีสำคัญหลังจากพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีได้พิจารณาสำนวนคดีนี้ในเบื้องต้นแล้วได้ส่งสำนวนให้อธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อพิจารณาต่อมานายธีรนนท์ไหวดีอธิบดีอัยการภาคหนึ่งได้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของพระราชบัญญัติพนักงานอัยการและองค์กรอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาคำสั่งสำนวนคดีนี้โดยมีรองอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานจากการตรวจของคณะทำงานเห็นว่าคดีมีประเด็นสำคัญที่จะต้องสอบสวนเพิ่มเติมหลายประเด็นเพื่อให้สิ้นกระแสสงสัยคณะทำงานจึงเสนออธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อสั่งสอบเพิ่มเติมโดยอธิบดีอัยการภาคหนึ่งมีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมตามที่คณะทำงานเสนอและได้มีหนังสือลงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สั่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันแล้วดังนั้นในชั้นนี้จึงจำเป็นต้องรอผลการสอบสวนเพิ่มเติมเมื่อผลการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนคณะทำงานและอธิบดีอัยการภาคหนึ่งมีคำสั่งอย่างไรสำนักงานอัยการสูงสุดจะแถลงให้ทราบต่อไปสองประเด็นที่มีบุคคลบางคนให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าหากผู้เสียหายฟ้องคดีนี้ต่อศาลแล้วพนักงานอัยการจะไม่สามารถฟ้องคดีนี้ได้อีกโดยบุคคลดังกล่าวอ้างถึงระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นสำนักงานอัยการสูงสุดขอชี้แจงว่าความเห็นของบุคคลดังกล่าวไม่ถูกต้องตามข้อกฎหมายและระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวคือระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบแปด วงเล็บ สิบ ระบุว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวและผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้วไม่ว่าจะได้ยื่นฟ้องก่อนหรือหลังที่อัยการได้รับสำนวนสอบสวนและไม่ว่าคดีที่ผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้วนั้นศาลจะพิพากษาแล้วหรือไม่ก็ตามพนักงานอัยการจะมีคำสั่งยุติการดำเนินคดีนั้นซึ่งระเบียบดังกล่าวไม่ใช้บังคับกับคดีอาญาแผ่นดินแต่อย่างใด และความเห็นของบุคคลดังกล่าวยังไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอีกด้วยจึงชี้แจงมาเพื่อทราบผลคืบหน้าคดีนี้เป็นประการใดสำนักงานอัยการสูงสุดจะแถลงให้ทราบต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ